สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมมีของมาให้ชมอยู่ สาม อย่าง มาให้พิจารณาด้วยนะครับ และที่สำคัญคลิปนี้ผมจะมาเตือนไว้ว่าอย่าใช้แบบผิดๆ แน่นอนว่าคลิปผมต้องเกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยเป็นที่รู้จักกันทุกคนทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ น้ำส้มสายชูเป็นของเหลวที่ได้จากกระบวนการหมักมีองค์ประกอบหลักคือกรดส้มนะครับ หรือกรดอะซิติกนั่นเอง สรุปก็คือมีความเป็นกรด ประโยชน์หลักๆมีอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือเป็นส่วนประกอบในเครื่องปรุงอาหารของเรา บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มสายชู อย่างที่สองก็คือสามารถล้างความคาวของปลาหรืออาหารสดได้นะครับ เพียงนำน้ำส้มสายชูไปผสมน้ำที่ล้างปลาหรือล้างปลาหมึก มันก็จะสามารถดับคาวได้นั่นเอง ส่วนประโยชน์ทางด้านที่สาม อันนี้คนทำเกษตรจะรู้นะครับ ก็คือเขาจะนิยมนำน้ำส้มสายชูเนี่ยมาไล่มด เพราะว่ามดปลวกเนี่ยกลัวเปรี้ยวเค็มนะครับ เพียงนำน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนมาบวกกับน้ำยาล้างจานหรือสารจับใบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปอีก ห้าถึงสิบ ลิตรนะครับ ก็สามารถนำไปฉีดพ่นไล่มดปราบเพี้ยได้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน นี่คือข้อห้ามเลย ถ้าเราใช้น้ำส้มสายชูมากเกินไป ซึ่งไม่ balance กับน้ำนะครับ ก็คือบางคนอยากให้มดหนีไปไกล อยากให้มดตายเลย ก็ใส่น้ำส้มสายชูไป สามถึงสี่ ช้อนต่อน้ำ ห้าถึงสิบ ลิตรนะครับ แน่นอนว่าถ้าเอาไปพ่นที่ใบพืชผักของเรา ใบจะเกิดอาการไหม้ครับ เหตุผลก็เพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดนั่นเอง มันจะไปเผาไหม้ นี่คือส่วนหนึ่งของยาฆ่าหญ้าปลอดสารนะครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยผมก็ใช้ในการกำจัดวัชพืชเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้ไม่ควรทำ และเหตุผลที่น้ำส้มสายชูสามารถกำจัดมดหรือไล่มดไล่แมลงได้เนี่ย ก็เพราะว่ามันมีความเป็นกรดและมีกลิ่นเปรี้ยวที่รุนแรงนั่นเองนะครับ มดแมลงไม่ชอบ อันนี้คือเหตุผลหลักเลย อย่างที่สองครับ เกลือแกงมีทุกบ้านอยู่แล้ว โซเดียมคลอไรด์นะครับ อันนี้ส่งผลโดยตรงต่อความเค็มของมหาสมุทรเลย ประโยชน์ก็มีหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรม หรือในทางการเกษตรก็สามารถนำมาไล่ปลวกได้นะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปการเอาเกลือมาโรยรอบเสาแล้วรดน้ำตาม มันก็สามารถไล่ปลวกให้ออกไปจากเสาของเราได้นะครับ หรือจะใช้กำจัดวัชพืชก็เอาเกลือหนึ่งส่วนกับน้ำสองส่วนละลายเข้ากันแล้วไปเทใส่วัชพืช หรือฉีดพ่น รับรองหนึ่งวันผ่านไปตายเรียบครับประโยชน์อย่างที่สามก็คือเกลือสามารถใช้แก้โรคใบหงิกในมะละกอได้ด้วยถ้ามะละกอของเราเกิดอาการใบหงิกยอดหงิกโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับที่สวนผมเนี่ยจะเอาเกลือไปโรยรอบหนึ่งกำมือพอฝนตกมามันก็ละลายเกลือผ่านไปหนึ่งสัปดาห์มะละกอที่เป็นโรคใบหงิกก็จะค่อยๆหายฟื้นขึ้นมานะครับอันนี้หลักการออสโมซิสผมเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับทีนี้มาถึงข้อควรระวังหรือการใช้ในทางที่ผิดกันบ้างเกลือสามารถรักษาโรคพืชได้จริงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเอาไปหว่านรอบโคนต้นรดน้ำลงไปหรือผสมน้ำรดที่โคนต้นมะละกอก็จะหายจากโรคใบหงิกทันทีนะครับแต่ถ้านำเกลือไปผสมน้ำแล้วรดที่ใบรับรองเลยว่าผ่านไปหนึ่งชั่วโมงพืชผักของเราจะเกิดอาการใบไหม้ผ่านไปหนึ่งวันจะเกิดอาการใบเหลืองตายทันทีครับเพราะว่าเกลือมันสามารถดูดความชื้นออกจากเซลล์นะครับเมื่อพืชขาดความชื้นก็สังเคราะห์แสงไม่ได้สุดท้ายก็ตายนะครับนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับสำหรับเกลือแกงประโยชน์ก็มีโทษก็มีเหมือนกันหากใช้ในทางที่ผิดก็คือผสมน้ำไปรดที่ใบพืชนะครับเพราะว่าเกลือก็คือหนึ่งในส่วนผสมของสารกำจัดวัชพืชแบบปลอดสารที่ผมเคยทำลง YouTube แล้วนะครับอย่างที่สามครับสารส้มสารส้มหมายถึงผลึกเกลือเชิงซ้อนนะครับที่มีส่วนประกอบของอลูมิเนียมซัลเฟตอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆประโยชน์ก็คือทำให้น้ำขุ่นตกตะกอนกลายเป็นน้ำใสเพียงเรานำสารส้มเนี่ยไปแกว่งในน้ำนะครับน้ำที่ขุ่นก็จะกลายเป็นน้ำใสทันทีอย่างที่สองก็คือช่วยต้านแบคทีเรียหรือระงับกลิ่นตัวนั่นเอง อย่างที่สามก็คือช่วยดับคาวอาหารสดเพียงเรานำสารส้มไปแกว่งน้ำแล้วเอาปลาที่ซื้อมาใหม่ๆซื้อมาสดๆเอาปลาหมึกเนี่ยมาล้างมันก็จะช่วยดับคาวอาหารได้นะครับประโยชน์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสารส้มใช้กำจัดหรือไล่มดได้ เพียงนำสารส้มหนึ่งช้อนนะครับจะทุบหรือไม่ทุบก็ได้แต่ต้องละลายน้ำอาจจะสักหนึ่งแก้วนะครับแล้วเอาไปเทรอบโคนต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นว่านพืชผักต่างๆมดก็จะไม่มาเข้าใกล้อีกเลยนะครับนี่คือประโยชน์หลักของสารส้มแต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันก็คือในทางกลับกันหากเรานำสารส้มไปละลายน้ำ แล้วนำไปฉีดพ่นที่ใบพืช เพื่อต้องการที่จะไล่มดแมลงหากปริมาณความเข้มข้นของสารส้มสูงมากรับรอง มดหนีกระเจิงแน่นอนครับแต่พืชของเราก็จะไม่รอดเหมือนกันเพราะสารส้มจะมีค่า พี เอช อยู่ที่ สามจุดห้า ประมาณนี้นะครับนั่นหมายถึงสารส้มจะมีฤทธิ์เป็นกรดนั่นเองการนำน้ำที่มีส่วนผสมของสารส้มมากเกินไปมารดที่พืชผักเพื่อต้องการจะไล่มดมันอาจทำให้ใบของพืชผักของเราเกิดอาการไหม้เพราะว่ามันมีความเป็นกรดพืชของเราจะสังเคราะห์แสงไม่ได้ท้ายที่สุดก็จะตายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับมันถึงจะเป็นประโยชน์นี่คือข้อดีข้อเสียของวัตถุดิบทั้งสามอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนทำเกษตรคือผมก็ใช้ประจำนะครับเอาสารส้มมาไล่มดไล่เพลี้ยนะครับ หรือเอาน้ำส้มสายชูมากำจัดมด หรือนำเกลือมาไล่ปลวก ผมก็เลยรู้ถึงข้อดีข้อเสีย แล้วก็นำมาแชร์ให้ท่านได้รับฟังก่อนใช้ในทางที่ผิด ก่อนที่พืชผักของเราจะเสียหาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด สวัสดีครับ